สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับช่วงแลงๆครับของมื้อนี้นะครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง มาโทรสัมภาษณ์สดๆกัน กับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ครับ ตุลาคม 2566 ว่าคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC กัน FC คุณพ่อคุณแม่ครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮามาโทรสัมภาษณ์สดๆกัน กับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ มาติดตามแนวทางให้ FC ค่ะพ่อ
โอ้ ได้ตัว เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิเอาสูตรใหม่เด้อ สูตรหลวงตาเด้อ หลวงตาศรี
ค่ะ
เออ ลองเบิ่ง
สูตรมันเป็นจังได๋คะพ่อ มันเข้าดีอยู่บ่ค่ะ
เอ้า เข้ามาตั้งแต่ไหนล่ะ ตั้งแต่ 411 พุ้นละมา บ่ทันหลุดจักเทื่ออยู่
โอ้
แต่ว่าเฮาสิจับถืกหรือบ่ถืกซั่นล่ะ แต่ว่าตัว
หนูคือเขียนจังซี่ ว่าสิเขียนเซียนศรีเทพ หนูคือเขียนจังซี่
<laughs>
คือไปใส่ยอยักษ์บ่นี่
สูตรของพ่อพักไว้ก่อน เห็นของเพิ่นเข้าดีเลย สิของเพิ่นลองให้ลองเบิ่งก่อน
ค่ะ เพิ่นให้สูตรมานะพ่อเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งค่ะพ่อ เทื่อลงให้ FC แล้วมันยังเดินดีคือเก่า
เออ ถ้ามันบ่ตื่นเวทีอะ
<laughs> ถ้าบ่ตื่นเวทีติพ่อ แนวทางของเพิ่นเป็นล่างอย่างเดียวบ่คะพ่อ
เออ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวนะคะ FC
ล่างอย่างเดียว บนอย่างเดียว สูตรของเพิ่นนะ
ค่ะ
ลองเบิ่งสูตรใหม่ดู FC เอ้ย <laughs> มันเป็นตาติดตาม ไม่ใช่ว่าติดตามมันคักๆเบิ่ง
ค่ะ
เลขมันบ่หลายคู่
เพิ่นมีเลขวิ่งให้นำบ่คะพ่อ
มี มี เลขวิ่ง เลขเด่น
อ๋อ
เลขวิ่ง เลขเด่น เลขประกบคู่
มีเลขวิ่ง เลขติด เลขประกบคู่อีก
แม่น แม่น
อ่ะค่ะพ่อ เอาวิ่งก่อนก็ได้ค่ะพ่อ
เอาวิ่งเลยเนาะ บัดนี้เนาะ พร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
วิ่ง 9
ค่ะ
แล้วก็เด่น 1 2 เป็นเลขติดนั่นแหละ
ค่ะ
ตัวประกบก็คือ 4 กับ 6
เลขติดนี่คือ 1 กับ 2 บ่ค่ะ
แม่น แม่น
ติดล่างนะพ่อเนาะ
ติดล่าง
ตัวประกบค่ะพ่อ
4 กับ 6
ตัวประกบ
จับคู่เนาะ
4กับ6ค่ะพ่อ
เอา14
14ค่ะพ่อ
16
16ค่ะพ่อ
24
24ค่ะพ่อ
26
26ค่ะพ่อ
ตัววิ่งตัวนี้ตัวเด่นๆของเพิ่นบัดนี้คือ91
91ค่ะพ่อ
92
92ค่ะ
วงกลมไปเลยสองคู่นี่แหละ91 92นี่แหละ
เห็นว่าเลขติดล่างเพิ่นนี่มา1กับ2แล้วพ่อ
แม่นแม่น
สูตรเลขติดนี่เดินดีเดินยาวบ่ค่ะพ่อ
เฮ็ดมาน่ะมันบ่ทันได้หลุดได้ลูกหล่ะ
โอ้ค่ะเน้นเลยนะพ่อนี่91 92
แม่นแม่น
ค่ะ
มันกำลังมันบ่ถึงเนี่ยก็แม่น4กับ6นั่นล่ะแต่ว่ามันก็ต้องมาของมันอยู่เรื่อยอยู่
4กับ6นี่ต้องมาตัวหนึ่งอยู่บ่ค่ะพ่อหรือจังไหน
ต้องมาตัวหนึ่ง
ต้องรอลุ้นนะคะ FC ก็คือสูตรเน้นไปที่91 92นะพ่อวิ่ง9ตัวเดียวเลยล่าง
แม่น แม่น
ค่ะพ่อ
ตัว1 14 16 24 26นี่เป็นตัวเล่นเบาไว้
เล่นเบาตัวนักคือ91 92
แม่นแม่น
จ้ะพ่อ FC ถามค่ะพ่อคนคอมเมนต์ถาม ว่า งวดนี้พ่อสิไปนั่งเอาหวยบ่ค่ะรอบนี้
รอบนี้
ค่ะ
เพิ่นนัดกันเลยว่าวันที่10วันที่หยังอะวันนี้วันที่1วันที่16เลาะๆสิออกพรรษาพุ่นน่ะ
อ๋อ ก็คือ16ตุลานะคะพ่อเพิ่นจังสิไปเอาเนาะจังสิพากันไปนั่ง
พอดีกับฝนออกพอดีเพิ่นว่านะ
ค่ะก็คือตอนนี้เอาเลขสูตรคำนวณไปก่อน
เออเพิ่นให้สูตรมาซื่อ
อ๋อเป็นสูตรของหลวงปู่
สูตรของ แม่นแม่น
ค่ะพ่อ แนวทางของเพิ่นนี่ ได้รอโค้งสุดท้ายบ่พ่อหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ค่ะนี่
บ่บ่บ่
ก็คือ รอบเดียวจบเลยนะพ่อเนาะ
แล้วเลย แล้วเลยจบเลยรอบเดียว
โอ้เอาน่าติดตามเด้อค่ะ FC แนวทางของ คุณพ่อนะคะเซียนศรีเทพนะคะเป็นสูตรใหม่ สูตรของหลวงตาให้มานะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เห็นว่าตั้งแต่งวดออก411ก็ว่าแต่ต้นปีพุ่นว่าพ่อ
ก็ต้นปีพุ่นแล้ว
ยังบ่ผิดจักงวดเลยบ่พ่อ
บ่บ่บ่
โอ้แนวทางเพิ่นเอา FC ต้องมารอลุ้นกันนะคะคุณพ่อว่าเอามาลง YouTube แล้วสิตื่น YouTube บ่เนาะว่าซั่นนะคะเพราะว่าเข้าดีนะคะก็เลยเอามาฝากตอนกันในสูตรนี้นะคะเนาะ
เพิ่นบ่เคยลงทางไหนได้เลขสูตรนี่เลขอยู่ลง YouTube
โอ้ค่ะพ่อ
เขาก็มาลงลองเบิ่งเนี่ย
เห็นว่าสูตรเพิ่นบ่เคยลง YouTube มีแต่ให้พ่อออกไม่ออกสื่อ
แม่นแม่นจนเพิ่นสร้างวัดสร้างวาได้เบิดนะ
ค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะพ่อเนาะ ที่เพิ่นเอาสูตรดีๆ มาให้ เอามาให้แบ่งปันเอฟซีเนาะพ่อ
<laughs> ชมรมลอตเตอรี่จังหวัดเลยน่ะแม่นเบิดเลย
อ๋อ ลูกศิษย์เพิ่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น แม่น แม่น
อ๋อ ค่ะ
เลขออกยามใดเขาก็ไปจัดผ้าป่าไปทุกเที่ยวนั่นแหละ
ค่ะ ก็คือได้โชคได้ลาภจากสูตรนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ ค่ะ เอา เอฟซีพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางล่างอย่างเดียวพร้อมนะคะ เป็นตาเล่นอยู่เนาะพ่อ เพราะว่าเลขมันมีแค่ล่างนะคะเนาะ
เออ ซื้อง่าย เฮ็ดง่าย เบิ่งง่าย
ซื้อง่ายค่ะ เอฟซีผู้ใดมักก็ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้ 91 92 นะคะ โตเน้นเลยนะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
พิจารณาเบิ่งนะคะ เอาค่ะพ่อ สุดท้ายนี้กราบขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ ที่นำแนวทางดีๆ มาแบ่งปันให้เอฟซีแฟนคลับทางช่องค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอฟซีนะคะ หลังจากที่นะคะ รับเบิ่งรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ จากคุณพ่อนะคะ เซียนศรีเทพนะคะ เป็นสูตรดีนะคะ คุณพ่อว่าเดินดีมาตั้งแต่นะคะ ต้นปี 66 นะคะ น่าติดตามด้วยค่ะเด้อ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ สำหรับสูตรได้มาใหม่นะคะ เป็นของหลวงปู่นะคะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ เอามาแบ่งปันเอฟซี ซึ่งเพิ่นว่าถืกดีมาตลอด เฮาก็มาลุ้นกันว่ามาลงทางช่องเฮาแล้วนะคะ สิเดินดีเดินยาวบ่นะคะเนาะ เอาค่ะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ทุกๆ ยอดไลค์ยอดแชร์ ทุกการติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กับทางช่องฉบับพารวยนะคะ ภูผาแชนแนลนะคะ คุณพ่อวิไลให้โชคนำนะคะเนาะ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ